สวัสดีค่ะพี่ม่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ มีหุ้นอะไรแนะนำนักลงทุนในวันนี้นะคะ
ก็วันนี้นะคะม่อนได้ไปงานแถลงของ จี พี เอส ซี หรือบริษัท Global Power Synergy นะคะ
ค่ะ
วันนี้เขาแถลงค่ะว่าเขาเคาะราคาขาย ไอ พี โอ เนี่ยที่ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อหุ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเปิดจองวันที่ แปด สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
ส่วนฤกษ์ดีในการเข้าเทรดนะคะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ค่ะ
กลางเดือนนี้นะคะ
โดยแต่งตั้ง
อืม
ค่ะ
กลางเดือนนี้นะคะ
เดือน ใช่ค่ะพี่ม่อน
ค่ะ
โดยแต่งตั้งนะคะ บริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซิมิโก้ บริษัทหลักทรัพย์ฟินันซ่า และบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ เป็นแกนนำจัดจำหน่ายหุ้นนะคะจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านหุ้นนะคะ เขามั่นใจค่ะพี่ม่อนว่ากระแสตอบรับจากนักลงทุนเนี่ยจะดีเยี่ยม
ค่ะ
ปัจจัยพื้นฐานเขาแกร่งนะคะ
อืม ค่ะ
เขาเป็นบริษัทนะคะ เป็นผู้นำในการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้านะคะ ไอน้ำและสาธารณูปโภคต่างๆ ขนาดกลางนะคะ ที่มีคุณภาพและแข็งแกร่งนะคะ
ค่ะ
ผู้บริหารนะคะ มีประสบการณ์มายาวนานนะคะ
อืม ผู้บริหารชื่ออะไรคะ
ค่ะ คุณน-คุณนพดลนะคะ ปิ่นสุภานะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ
Global Power Synergy นะคะ หรือ จี พี เอส ซี นะคะ เขาเปิดเผยว่าเขาจะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนครั้งนี้นะคะ พี่ม่อน ไปขยายกิจการในธุรกิจต่างๆของ
ค่ะ
จี พี เอส ซี ค่ะ ทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็นำเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยใน
อืม
จี พี เอส ซี นะคะ ไปใช้ขยายระดมธุรกิจ เป็นเงินทุนหมุนเวียนในบริษัทค่ะพี่ม่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ขยายธุรกิจที่ไหนยังไงล่ะคะ
ค่ะ แล้วก็มีเป้าหมายระยะสั้นนะคะพี่ม่อน เพื่อจะเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตามสัดส่วนการถือหุ้นเพิ่มจากปัจจุบันอีก หกร้อย ถึง หนึ่งพัน เมกะวัตต์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ โดยเน้นการเข้าซื้อกิจการโรงไฟฟ้านะคะ และลงทุนพัฒนาโครงการไฟฟ้า Cogeneration นะคะ
อืม
โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วม และโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน
ค่ะ ค่ะ
และเพื่อให้เขาบรรลุเป้าหมายที่เขากำหนดมาเนี่ยค่ะพี่ เขาจะสร้างความมีเสถียรภาพด้านไฟฟ้า
ค่ะ
เติบโตไปพร้อมกับขยายธุรกิจของกลุ่มอะค่ะพี่
อืม ค่ะ ก็เป็นตัว
วันวันนี้ผู้ฟังก็เยอะแยะเลย
ค่ะ วันนี้เขามีการแถลงข่าวกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่ใช่แล้วค่ะ
ก็บริษัทที่เข้าไปร่วมการจัดจำหน่ายเขาขายดีไหม เขาบอกว่าเขาจะขายได้ไหมหุ้นนะคะวะ
เขาคาดว่ามันเป็นปัจจัยพื้นฐานนะคะพี่
ค่ะ
น่าจะมีแรงตอบรับอย่างโอเคอยู่นะ
อืม แต่ราคาเขาก็เยอะดีนะ
ใช่ใช่พี่
ยี่สิบเจ็ดบาท แต่ถ้าเทียบกับพาคือสิบบาทนะคะ
ยี่สิบเจ็ดบาท ค่ะ
อืม
ค่ะหุ้นละสิบบาทค่ะพี่
ค่ะ พาสิบบาทนะคะ ก็ทำธุรกิจโรงไฟฟ้าเป็นหลักนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
อืม ได้ค่ะ ก็เริ่มจองใครเป็นลูกค้าใครก็ไปไปจองที่ที่บริษัทของเขานะคะ มีมีบริษัทแกนนำก็คือ
ยังมีเอ่อแกนนำมีบริษัทหลักทรัพย์ เค ที ซิมิโก้ นะคะ แล้วก็บริษัทฟินันซ่า
ค่ะค่ะ
แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ค่ะ
แล้วมีตัวอื่นไหมคะ
แล้วยังมีบมจ.หลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ แล้วก็หลักทรัพย์กสิกร
ค่ะ ค่ะ
หลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส และหลักทรัพย์ เค จี ไอ และหลักทรัพย์ อาร์ เอช บี โอ เอส เค ค่ะ
โอ้ยเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห จำนวนหุ้นใหญ่ใหญ่ด้วย สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ก็ระดมได้เท่าไหร่ทั้งหมดอ่ะ
ก็เยอะอยู่นะพี่
เป็นหมื่นล้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นบริษัทใหญ่ที่จะเข้าตลาดในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ต้องบอกได้ว่าเป็นตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะคะ เกือบหมื่นล้านนะคะระดมทุน
เป้าหมายนะคะปีนี้รายได้เขาก็อย่างละอย่างเป็นพันพันล้านนะคะพี่
ค่ะ ค่ะ เป้าหมายการสร้างรายได้ของธุรกิจนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
อืม ได้ได้ค่ะ หมดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะพี่ม่อน
แล้วคุณอังศุมาได้จองไหมคะ
โอ้ยังไม่มีตังค์เลยค่ะพี่
อ๋อ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจ่ายให้ <laughs> ยี่สิบเจ็ดบาท
<laughs>
เอาสักกี่หุ้นฮะ
เอาเลยค่ะพี่
ค่ะ อ่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ